าวะที่มาที่คงค้างอยู่ก็คือเป็นบางอย่างแล้วไงฮะเช่นเป็นเทวดาแล้วอ่ะ
อ๋อ
เออมีความสุขมากเป็นแบบผู้ไม่มีเหงื่อก็มา
แล้วถ้าเป็นมาเป็นผีเละ
ผีเละๆคือความเละไม่เละเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงนะมันคือว่าจิตใจเขาเป็นแบบไหนเหมือนเราอ่ะเรารูปร่างหน้าตาไงก็ตาม แต่จิตใจเราเป็นแบบไหนเพราะฉะนั้นจิตใจเราเป็นอย่างหนึ่งเราอยากจะให้คนเขาเห็นเราในรูปลักษณ์แบบไหนเช่นทำไมพี่นาถึงไว้หนวดไว้เคราเพราะเราอยากให้คนเห็นว่าเราเป็นแบบนี้
ๆอืม อืม
ก็แค่นั้น
ครับ
แค่นั้นเลยแต่สมมุติเราแบบอยากให้เขาอยากให้เขากลัว พี่นาจะทำหน้าอย่างนี้ไหม
ไม่ก็คงจะ
เออ
แลบลิ้นปิ้นตามั้ง
จ้องหน้าให้แบบทำให้แบบกลัวถูกไหมก็แค่นั้นแหละครับ
อ๋ออ๋อ
นี่ก็เป็นสภาพจิตใจที่เขาแบบอยากให้เราเห็นรู้สึกเป็นแบบไหนก็ทำหน้าแค่นั้นแหละ
ครับ ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ใช่ครับอันนี้อีกคำถามหนึ่งที่อยากให้เช็คด้วยตัวเอง
ได้ อืม
ถามว่าตายแล้วไปไหนเป็นเทพเหรอ เทวดาเหรอนรกเหรออะไรเงี้ยเช็คอย่างนี้เลยโดยไม่ต้องเชื่อใครในโลกนี้แล้วอย่าเชื่อนะหมอดูเนี่ยตัวดีเลย
อืม
เวลาบอกว่าโอ้ตายไปแล้วเนี่ยเขาร้อนให้ทำบุญน้ำแข็งไปให้เหรอไง
แอร์หรือไง
อะไรอ่ะ
เออเอาเอา
เช็คอย่างนี้ครับว่าตอนมีชีวิตอยู่เป็นคนแบบไหน
อืม
ตายไปแล้วก็เป็นแบบนั้นแหละ
ครับ
เขาเรียกว่าไปที่ชอบที่ชอบ
อืม
ชอบแบบไหนไปชอบแบบนั้น ไม่ต้องไปเชื่อใคร
อืม อืมอืม
เลวมาทั้งชีวิตตายแล้วอ๋อก่อนตายเอาสังฆทานไปให้ทำสังฆทานแล้วขึ้นสวรรค์โคตรไม่ยุติธรรมเลย
ก็จริง
เป็นไปไม่ได้
อืม
เลวมาทั้งชีวิตตายก็ต้องเลวแบบนั้นแหละทำดีมาทั้งชีวิตทำบุญมาทั้งชีวิตจิตใจผ่องใสตายไปปุ๊บก็ต้องดีแค่นั้นแหละเรารู้เหตุปัจจัยที่ทำให้เราเป็นแบบนี้ในอดีต
ฮะ อืม
ลากมาถึงปัจจุบันแล้วเราก็รู้ว่าเหตุปัจจัยที่จะทำให้เราเป็นยังไงในอนาคตถ้าเราพูดอะไรคิดอย่างไรทำตัวแบบไหนถูกไหมฮะ
อืม
ก็แค่นั้นเลย